สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็จะมารีวิวพิณดอกไม้นะครับผมเฮ็ดแล้วไปก็โดนเติบแล้วล่ะครับ แต่ว่าบ่ได้รีวิวเทื่อเคยดีดลงไปในคลิปดีดลำเพลินแล้วนะครับผมก็เป็นพิณไม้ยูงอันนี้เป็นชิ้นเดียวนะครับผม นะครับเป็นไม้ยูงชิ้นเดียวติดบ่านะครับผมก็รีวิวคร่าวๆนะครับ หนึ่งปิกอัพ หนึ่ง volume หนึ่งโทนนะครับผมแล้วก็สวิตช์ตัดคอยนะครับผมแล้วก็จักเฟสผมก็บ่ฮู้คือกันครับประมาณ20เนี่ยละมั้งครับ เฟสนี้เพิ่งติดเพิ่มใช่ไหมนะครับผมก็อันนี้ไอจุดไอ mark จุดที่ผมจักภาษาอังกฤษเขาเอิ้นว่าหยังผมก็บ่ฮู้ ไอผมเอาอันกระดาษฟอยล์ติดไว้ซื่อนะครับผมให้ผมจำได้นะครับผมว่าหม้องที่มันเล่นดูนะครับยังบ่หลงนะครับแต่นี่ก็หลงอยู่ครับมันหลายนะครับ แนวเล่นบ่ทันคล่องเนาะให้ติดหลายเฟสซื่อๆนะครับเจ้าของเฮ็ดเอง ย่องหน้าเป็นอะคริลิกนะครับผมก็ ลูกบิดก็เป็นลูกบิดตันครับผม ลูกบิดตันครับ นี่ครับ ก็ชิ้นเดียวบ่ได้ต่อข้อครับผมติดแต่บ่าครับบ่าผมว่าผมจะ บ่ลงน้ำมันนะครับผมมันของลวงนะครับ <laughs> เดี๋ยวก็ปล่อยให้มันจางเองนะครับผมก็เดี๋ยวมาฟังเสียงเบิ่งนะครับ อันนี้จากเสียงจากตู้นะครับผมมันเป็นตู้แอมไอ้ตู้แอมแบบ อันนั้นนะครับ อันนี้เสียงแบบบ่ตัดค่อยนะครับผมเดี๋ยวมาฟังแบบตัดค่อยบ้างนะครับ บ่ต่างกันเลยวะ <laughs> บ่ต่างกันเลยครับเอาไหม เอาเดี๋ยวมาฟัง จากไล่เบิ่งนะครับผมไล่ใดดีล่ะ เอาไล่จวดแล้วนะครับ <laughs> เดี๋ยวฟังแบบ ไอ้ตัดค่อยเบิ่งนะครับผม พูดดีดกับดีดเพราะท่านเก่งนะครับผมเพิ่ง เล่นได้บ่กี่เดือนนะครับผมก็ แต่ห้องอยากเฮ็ดอยากทำซื่อๆนะครับผม แนวมันมักเนาะเอาฟังไหมครับ ดีดผิดจั่งใดก็ขออภัยนำเด้อครับผม ก็แนวดีดมัน คนต้องหัดดีดมันเป็นนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับผม พิณไม้ยูงนะครับผม ท่อนเดียวบ่ได้ต่อคอนะครับผม เฮ็ดเองนะครับผม ไปแค่ให้ช่างมันเจาะใส่คอนแทคให้ซื่อครับผม กับเจาะไอ้ด้านหลังนะครับ นอกนั้นก็เฮ็ดเอาเองเบิดนะครับผม ติดเฟสอิหยังก็ เฟสก็มาตรฐานครับผม เฟสมีเดียมนะครับผม ขนาดกลาง บ่แม่นเฟสจัมโบ้นะครับผม ก็ประมาณนี้ครับผม จั่งใดก็ฝากติดตามให้กำลังใจแหน่เด้อครับ ผู้ใดมักพิณมักหยัง มักเฮ็ดมักสร้างคือกันนะครับผม จั่งใดก็ฝากติดตามนะครับผม สวัสดีครับ